หลังจากปีที่แล้วงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ได้เปิดตัวรางวัลสาขาใหม่อย่าง Most Popular Thai Film ภาพยนตร์ไทยยอดนิยมซึ่งเป็นรางวัลที่เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปในทุกสาขาอาชีพได้ร่วมโหวตภาพยนตร์ที่ตัวเองชื่นชอบปรากฏว่ากระแสของรางวัลดังกล่าวได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดภาพยนตร์เพราะเราคู่กัน The Movie นำแสดงโดยไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารีและวินเมธาวินโอภาสเอี่ยมขจรกวาดคะแนนโหวตสูงสุดจากผู้เข้าร่วมโหวตกว่า สามแสน สิทธิ์ล่าสุดในงานแถลงข่าวงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด Season Change Season Change นอกจากทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม วท.และบริษัท True for You Station จำกัด True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ได้เปิดเผยรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลทั้ง สิบเจ็ด สาขาในงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ยังเปิดรายชื่อภาพยนตร์ สี่สิบห้า เรื่องที่ลงสนามเข้าชิงคะแนนโหวตจากผู้ชมในรางวัล Most Popular Thai Film ภาพยนตร์ไทยยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงจากฟิล์มกูรู วันสุดท้ายก่อนบายเธอจาก จี ดี เอช ห้าห้าเก้า ภาคหวาดจาก ซี เจ Major Entertainment ไทยบ้านเดอะซีรีส์หมอปลาวานจากไทยบ้านสตูดิโอ พี่นาคสามจากไฟสตาร์โปรดักชั่น เทอมสองสยองขวัญจากสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล แดงพระโขนงจาก M Pictures เร็วโหด เหมือนโกรธเธอจาก จี ดี เอช ห้าห้าเก้า กล้องติดตายจาก M Pictures หมักแตงโมจากพระนครฟิล์ม บั้งไฟสไลเดอร์จาก M Pictures ผ้าผีบอกจาก Independent Artist Management ทวงคืนจาก M Pictures บูชาจาก Diversion บุพเพสันนิวาสสองจาก จี ดี เอช ห้าเก้าเก้า ไลโอโคตรยายักษ์จากเนรมิตหนังฟิล์ม ใจฟูสตอรี่จากไทยเมเจอร์และ เอ็ม สามสิบเก้า บึงการจากทองคำฟิล์ม เสียง ไม่เงียบ สองพันยี่สิบสอง จากสมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติ อาชญาเกมจากกันตนากรุ๊ป คืนหมีค่าจากเนรมิตหนังฟิล์ม เลิฟเลย หนึ่งร้อยหนึ่ง จาก เอส เอส เจ Entertainment มายาพิศวงจาก M Pictures แอนจาก M Pictures ท่าแร่ยูไนเต็ดจาก Little House Film และสินบรรลือทรัพย์ My Tempo น้องพี่ดนตรีบวกเพื่อนจาก Dreamers Society และสตูดิโอคำม่วน รักจังหวะ ผิดจังหวะ จาก จี ดี เอช ห้า ห้าเก้า The Cheese Sister จาก Independent Artist Management บัวผันฟันยับจาก M Pictures โขนภาพยนตร์หนุมานจากสหสีนิมา Blue Again จากตัดอยู่ Grooving Man และวันคูโปรดักชั่น สกาล่าที่ระลึกรอบสุดท้ายจากสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ เวลา Anatomy of Time จาก Diversion ดุริยางค์มรณะจากไทเทเนียพิกเจอร์และคอมเมอร์เชียลฟิล์มสยาม ร้านของเก่าจากเลยดูดีสตูดิโอจำกัดและนูนทอล์กมีเดีย ชั้นหนึ่งจาก Dream Sequence Production ใจจำลองจาก Diversion สีเมืองใหม่จากจุซอยจ้ำเอนเตอร์เทนเมนต์ สิบแปด ปีความทรงจำความฝันความรุนแรงจาก Young Filmmaker of Thailand หนึ่งร้อย ขาจากเนรมิตหนังฟิล์ม วัยอลวนห้าจาก M Pictures เพลงนี้พ่อเคยร้องจาก Wild Thai Documentary Club และ Kyoto Experiment เฟื่อนจากฮีทฮอยฟิล์ม มนรักวัวชนจาก เอ็ม สามสิบเก้า และหรอยจังเจ้าจาก ห้าสี่สามสอง Action สำหรับวิธีการโหวตรางวัลพิเศษ Most Popular Thai Film นั้นทุกคนสามารถโหวตนะ จุดสแกน คิว อาร์ Code ที่มีประติมากรรมสุพรรณหงส์ตั้งกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพ แปด แห่งได้แก่ พารากอนซีนีเพล็กเมเจอร์รัชโยธิน เมกาซีนีเพล็กเมกาบางนา เมเจอร์ซีนีเพล็กแฟชั่นไอแลนด์ เวสเกตซีนีเพล็กเมเจอร์ซีนีเพล็กรังสิต เอส เอฟ เซ็นทรัลเวิลด์และ เอส เอฟ เซ็นทรัลพระรามเก้า หรือโหวตง่ายๆผ่านลิงก์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอ็ม พี ซี สุพรรณหงส์ ดอท คอม สแลช และจุดที่ตั้งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ที่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้เวลาเที่ยงคืนเท่านั้นโดยหนึ่งโหวตเท่ากับหนึ่งสิทธิ์และเตรียมนับถอยหลังว่าภาพยนตร์เรื่องไหนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะคว้ารางวัลงานประกาศสุพรรณหงส์ไปครองสำเร็จได้ในวันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ชั้น หก พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ผ่านทางสถานีหลัก True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ช่อง True Insight ช่อง สามร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสาม สามสิบแปด และชมออนไลน์ทาง True Vision Now รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี